เคยสงสัยไหมครับว่าโรคกระดูกพรุนกับข้อเสื่อมต่างกันยังไง
อ้าวคุณป้าสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ อืมคุณป้าเป็นอะไรมาครับเนี่ยวันนี้สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยครับ
เมื่อวานค่ะลิฟต์มันเสียต้องเดินขึ้นมาตั้งสามชั้นปวดหลังปวดเข่าไปหมดเลยป้าจะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าคะ
อืม อืม อ่าอย่างงั้นเราไปถามผู้รู้ตัวจริงเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนและข้อเข่าเสื่อมของโรงพยาบาลศิริราชกันดีกว่าค่ะไปเลย สวัสดีค่ะอาจารย์
อ้าวหวัดดีเฟิร์สหวัดดีมัดหมี่
อ๋ออาจารย์ทำอะไรอยู่คะอืม
ที่กำลังตรวจไม่ใช่ตรวจหรอกบอกว่ากำลังตอบ Facebook นะหลังจาก อี พี ที่แล้วที่อาจารย์ผู้ชงเขาแนะนำเพจศูนย์โรคกระดูกพรุนโรงพยาบาลศิริราชไป
อืม
ก็มีคนไข้เนี่ยไม่รู้ว่าคนไข้หรือเปล่านะก็ไลน์มาถามเยอะเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนเลย น้องๆมีอะไรกันหรือเปล่าวันนี้
อืม
อ๋อ
มีค่ะอาจารย์
อืม
พวกเราไปตรวจ โอ พี ดี มาค่ะเมื่อกี้เจอ
ครับ
เออ
คนไข้ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินขึ้นบันไดแบบปวดอันนี้เขาก็เลยสงสัยค่ะอาจารย์ว่าเขาเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่า
อืมอืมอืม โอ้เหรอพี่จะบอกว่าบังเอิญมากเลยนะเนี่ยในนี้ก็มีคนถามมาอีกคือพี่จะบอกว่าสองโรคเนี้ยบางทีมันมันใกล้กันมากเลยเพราะว่าคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นสองโรคเนี้ยก็จะเป็นแบบผู้สูงอายุด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเขาอาจจะมาด้วยกันทั้งสองโรคเลยก็ได้หรือเขาอาจจะมาทีละโรคก็ได้แต่ว่าเขายังสับสนกันอยู่ว่าเอ๊ะ อาการพวกเนี้ยมันเป็นอาการของของข้อเสื่อมหรือเป็นอาการของโรคกระดูกพรุนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันดีไหมน้องๆอยู่กับสองคนพอดีเลย
ใช่
นะเนี่ยเดี๋ยวพี่มีโมเดลให้ดูนิดนึงอ่ะน้องๆน้องเฟิร์สช่วยพี่ถือนิดนึงอันนี้เป็นกระดูกนะ
ได้ค่ะ
พี่อธิบายโรคแรกก่อนคือโรคโรคข้อเสื่อม
ค่ะ
โรคข้อเสื่อมจริงๆเนี่ยต้องถ้าพูดให้เต็มๆคือผิวข้อกระดูกเสื่อมข้อข้อที่หมายถึงอะไรไหมหมายถึงข้อต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเนี่ยเราจะไม่พูดถึงกระดูกชิ้นเดียวเราต้องมีกระดูกชิ้นหนึ่งอ่านี่คือกระดูกหน้าแข้งของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจเฟิร์สถือไว้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้เป็นข้อเสื่อมเนี่ยเวลาเขามีอาการเนี่ยเขาจะมีอาการปวดตามข้อ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นที่พบบ่อยที่สุดเลยคือข้อไหนอันนี้ข้อ
ข้อเข่า
ข้อเข่าเจอเยอะที่สุดเลยรองลงมาก็อาจจะมีข้ออื่นใช่เช่นเช่นข้อสะโพก
ค่ะ
นะซึ่งเวลาคนไข้จะมาเนี่ยคนไข้มักจะมาด้วยอาการปวดเลย มาหาหมอมาหาคุณหมอมาหาน้องๆมาหาเฟิร์สหรือมาหามัดหมี่ก็จะมาด้วยว่าปวดหรือบางคนอาจจะบอกว่ามันมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อืม อืม
ในในข้อเข่าเวลาขยับนะครับโดยที่อาการปวดของเขาเนี่ยมักจะเป็นตอนที่เขาแบบออกแรงหรือว่าใช้งานข้อ ยกตัวอย่างเช่นนะมีคุณป้าคนหนึ่งเขา
ค่ะ
เดินขึ้นบันได แต่ก่อนสมัยวัยรุ่นเขาก็ไม่ปวดหรอกเดินสามชั้นเขาก็ไม่ปวดตอนเนี้ยเวลามาแต่ละทีต้องเรียกว่าโหน โหนบันไดขึ้นมาเพราะเขาเจ็บข้อ พอช่วงไหนที่เดินเยอะไปตลาดเยอะไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะกลับมาเข่าไหมบวม
ยอมแล้วค่ะ
บวมแล้วเคยเจอไหมเคยเจอเคยเจอไอเนี้ยคืออาการของของของข้อเสื่อม
ค่ะอาจารย์
นะแต่ถ้าเกิดเป็นอาการของกระดูกนะก็คือเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยตัดทิ้งไปเลยเอาข้อโยนทิ้งไปอ่าเรามาสนใจที่ตัวตัวเนื้อเนื้อกระดูกแทนนะก็คือเนื้อกระดูกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ความบางความพรุนมากขึ้นนะครับซึ่งซึ่งก็อาจารย์โพชฌงค์บอกไปแล้วว่ามันทำให้มีผลกระทบตามมาก็คือการเกิดกระดูกหัก นะกระดูกหักง่ายนะอืม อ่ะมีอะไรสงสัยบ้างเฟิร์ส
อ๋อ
อธิบายจุดนี้ไปแล้ว
ครับแล้วอย่างนี้คนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนเขาอาการจะเป็นยังไงครับ
อืม จริงๆผมจะบอกว่ากระดูกพรุนเนี่ยถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นเป็นภัยเงียบรู้จักภัยเงียบไหม
ค่ะ
ภัยเงียบคืออะไรภัยเงียบคืออะไร
ภัยซ่อนเร้นที่ไม่แสดงอาการตอนนี้อะค่ะอาจารย์
เออถูกต้องเลยถูกต้องเลยคือเขาจะไม่มีอาการเลยนะเขาจะมามีอาการก็ต่อเมื่อเขาทำไม เขาทำไมเฟิร์ส
มีกระดูกหักล้ม
กระดูกหักเกิดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวพี่อธิบายโมเดลนิดนึงเนี่ยอธิบายโมเดลแรกก่อนนะโมเดลโรคกระดูกพรุนน้องเฟิร์สเห็นอะไรไหมในในโมเดลนี้บ้าง กระดูกน้องเฟิร์สว่ารูปไหนเป็นรูปที่กระดูกปกติบ้างแล้วมีกระดูกสองครึ่งนะรูปนี้รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองน้องเฟิร์สว่ารูปไหนกระดูกพรุน
อืม อันนี้น่าจะปกติครับอาจารย์
ปกติเป็นยังไงฮะ
ดูมีความหนาแน่นของกระดูกที่เยอะกว่า
อ่าดูมีกระดูกมันมีความใหญ่นะมีความหนามากกว่าอันนี้คือเราเจาะลึกนะหมายถึงว่าเราตัดกระดูกตรงนี้มาสักส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอาแว่นขยายหรือว่าเอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยส่องลงไปจนเห็นเนื้อกระดูกเราก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้ออกมานะครับ ที่เฟิร์สพูดออกมาเนี่ยถูกต้องเลยนะรูปนี้เป็นรูปกระดูกคนปกติก็คือเหมือนเฟิร์สเหมือนมัดหมี่ตอนนี้แหละเราเอากระดูกมาตรวจเราก็จะเห็นกระดูกเป็นแบบนี้ แต่พออายุมากขึ้นเป็นไงฮะเป็นรูปนี้ต่างกันยังไงบ้างเนี่ยมัดหมี่ดูออกไหม
มันดูพรุนลงค่ะอาจารย์คือมันแบบมีช่องระหว่างกระดูกเยอะขึ้นแล้วก็ตัวมวลกระดูกมันดูบางลง
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละก็เป็นที่มาของโรคกระดูกพรุนนั่นเองก็คือมวลมันลดลงเราเอากระดูกชิ้นนี้นะเราเอาไปชั่งน้ำหนักเราจะพบว่ามันหนักจำนวนหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราเอากระดูกชิ้นเนี้ยไปชั่งน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักบางทีมันหายไปเยอะเลย อันนี้คือภาวะมวลกระดูกที่มันลดลง นะแล้วเฟิร์สลองคิดดูถ้าเราเอานิ้วไปกดนะกดแบบนี้เราอาจจะกดไม่ลงนะแต่ถ้าเกิดเราเอานิ้วไปกดปุ๊บแบบนี้เฟิร์สกับมัดหมี่ว่ามันจะยุบไหม
ยุบค่ะ
ยุบ
ยุบแน่นอนใช่ไหมถ้ายุบคนไข้ล้มเบาๆเขาก็หักมา แต่ถามว่าถ้าตอนที่เขายังไม่ยุบเขาจะมีอาการไหม
ก็อาจจะไม่หักนะคะ
ไม่
ก็อาจจะไม่หักใช่ก็อาจจะไม่หักเขาก็เลยไม่เจ็บไม่ปวดเราก็เลยเรียกว่ามันเป็นภัยเงียบ ภัยที่ซ่อนเร้นอยู่ใช่ไหมใช่ไหมนะแต่บางทีนะมันก็ไม่แน่เสมอไปนะคนไข้บางคนเนี่ย เขาอาจจะมีอาการของโรคกระดูกพรุนอยู่บ้างแต่ว่าเขาอ่ะไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออาการของโรคกระดูกพรุน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าอาการพวกนี้นะกระดูกบางเนี่ยมันไปเกิดที่ตำแหน่งของกระดูกสันหลัง อ่าคนไข้เราเคยเห็นคนคนที่อายุมากๆเป็นไงฮะหลังเป็นไง
หลังโค้งค่อมแล้วก็
คอม
หลังโค้งค่อม
เตี้ยลง
เตี้ยลง เตี้ยลงไปเรื่อยๆเตี้ยลงไปเรื่อยๆนั่นแหละคืออาการแสดงของโรคกระดูกพรุนอันนึงเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากระดูกมันทรุดมันบางลงแล้วมันทรุดแล้วกระดูกสันหลังมันแปลกอย่างหนึ่งประมาณสองในสามเลยของผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะ
อืม
แต่เขาจะมาได้แบบทำไมรู้สึกหลังค่อมมากขึ้นหรือมีคนทักมากขึ้นว่าทำไมแบบเอ๊ะของเดิมดูเดิน smart เดินตรงมาเลยช่วงนี้ทำไมเดินแบบหลังค่อมมาแต่ไกลเลยอันนี้คืออาการของโรคกระดูกพรุนเหมือนกัน เขาไม่มีอาการเลยนะ
ค่ะ
นะนะแต่ว่าบางคนหนึ่งในสามอาจจะมีอาการก็ได้นะบางทีแบบแค่ไปยก กระถางต้นไม้หรือว่าไอจามแรงๆเนี่ยเขาก็เจ็บแป๊บที่กลางหลังเลยแล้วพอไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่ากระดูกมันมันทรุดลงมันยุบลงนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีอาการอะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเขาเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าหรือว่าบางทีแบบคุณป้าเดินมาถามเนี่ยเอ๊ะเรามันบอกเป็นภัยเงียบนี่แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคกระดูกพรุนเรามีเครื่องมือไหมพอรู้ไหม
มีค่ะเมื่อกี้อาจารย์ผู้ชงได้บอกเราไปบ้างแล้วเนาะก็ที่ฟังได้ก็มี
อืมอืม
ตรวจมวลกระดูกค่ะอาจารย์ บี เอ็ม ดี ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะน้องเฟิร์ส
ใช้ประเมินคร่าวๆครับเป็นเครื่องมือในอินเทอร์เน็ตนะครับชื่อว่า FRAX Score
อ่าแต่พี่ว่าเอาง่ายที่สุดเลยนะคนไข้ก็อยากจะรู้โดยที่ไม่ต้องคำนวณเลยมากคือการตรวจวัดมวลกระดูกนั่นเองนะครับซึ่งบางทีเนี่ยการตรวจวัดมวลกระดูกเนี่ยถ้าน้อง น้องสองคนจะเห็นเนี่ยเวลาเราแปลผลออกมาเนี่ยเราก็จะแปลผลง่ายๆเลยนะเวลาคุณหมอดูเนี่ยนะเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปของใบเวลาคนไข้ไปสแกนกระดูกมาแล้วพอจะบอกว่าเอ้ยไปตรวจความหนาแน่นกระดูกหรือไปสแกนกระดูกนั่นเองก็คือเอากระดูกเนี่ยแล้วก็เอาภาพเอารังสีเนี่ยฉายเข้าไปถ้ารังสีมันผ่านไปได้เยอะๆแปลว่าเนื้อกระดูกมันบางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะเราก็ดูง่ายๆเลยถ้าสีเขียวบางสีเขียวคือปกติ สีเหลืองคือบางสีแดงคือพรุน
อืม
นะน้องน้องดูนี่เห็นไหมคนไข้คนนี้เราตกอยู่ในสีไหนละจุดนี้
จุดสีแดงแล้วค่ะ
จุดสีแดง แต่ว่าคนไข้คนนี้เขาเป็นโรคกระดูกพรุนละ คนไข้คนนี้มาหาผมโดยที่เขาไม่มีอาการอะไรเลย นะแต่เขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่านะครับซึ่งในตำแหน่งทั่วๆไปที่เราจะตรวจนะก็คือตรวจที่กระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกที่กระดูกข้อสะโพก
อืม
ไม่เจ็บนะตรวจนี้ไม่เจ็บแล้วก็ปลอดภัยมากด้วยนะครับทีนี้พอเขาเป็นปุ๊บก็ให้เริ่มการกระบวนการการรักษาต่อไปนะอันนี้คือจบภาวะแรกแล้วเนาะภาวะกระดูกพรุนนะสังเกตนะข้อสรุปคือมีอาการไหม
อาจจะไม่มีอาการก็ได้
อาจจะไม่มีอาการก็ได้วิธีการตรวจที่ง่ายที่สุดคืออะไรฮะตะกี้ที่ผมบอกไป
ตรวจมวลกระดูก
อ่าตรวจมวลกระดูกไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาตะกี้เราพูดถึงเรื่องของกระดูกพรุนไปละเราติดอีกโรคหนึ่งคือโรค
ข้อเสื่อม
ข้อเสื่อม
ข้อเสื่อมอ่ะขยับมานิดนึง อ่าเดี๋ยวให้มัดหมี่ถือไว้นิดนึงอ่ามัดหมี่ถือไว้อันนี้คือ อันนี้คือข้อนะข้ออะไรฮะนี่รูปร่างถึงข้ออะไร
ข้อเข่า
ข้อเข่าใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยข้อเข่าเนี่ยถ้าสมัยเราเกิดมาวัยรุ่น นะเราก็ยังไม่มีการบาดเจ็บของข้อข้อไม่เคยเกิดการใช้งานมาก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวข้อของเราเนี่ย จะเป็นสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าเนี่ยมันก็คือผิวกระดูกอ่อนของเรานี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคข้อเสื่อมเป็นโรคของกระดูกอะไรฮะ กระดูกอ่อนไม่ใช่โรคของกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกกันชัดเจนแล้วนะโรคกระดูกพรุนเป็นโรคของกระดูกแต่โรคข้อเสื่อมเป็นโรคของกระดูกอ่อนซึ่งกระดูกอ่อนจะอยู่ที่ผิวข้อนะอยู่ที่บริเวณผิวข้ออยู่ที่ส่วนปลายของข้อต่อนะครับอ่า ใหม่ๆเราก็ยังเป็นผิวข้อที่ปกติดีแต่พอเราอายุมากขึ้นมีการสึกหรอมีการใช้งานหรือบางคนมีการบาดเจ็บของข้อในระหว่างที่เราเป็นวัยรุ่นอ่ะอืมใช้งานข้อหนักๆข้อก็จะเริ่มเสื่อมมากขึ้นผิวสีฟ้าเนี่ยก็จะค่อยๆหลุดล่อนหลุดล่อนออกไปนะจนเห็นเป็น หมดเลยเห็นเป็นกระดูกอยู่ข้างล่างละอันนี้ก็คือเป็นการดำเนินของโรคจากข้อเสื่อมระยะต้นๆไปจนถึงข้อเสื่อมระยะสุดท้ายนะซึ่งคนไข้พวกนี้ก็จะเริ่มมีอาการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาการก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนั่นแหละใช้งานข้อก็ปวดนะเดินมากๆก็ปวดหรือบางคนถ้าอาการยังไม่มากเป็นอาการตอนแรกๆก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในข้อทำให้เขารู้สึกกังวลละว่าเขาเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าก็เคลียร์ระดับหนึ่งแล้วเนาะพอเข้าใจแล้วเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเอ็กซเรย์นิดหนึ่ง โดยปกติเนี่ยถ้าคนไข้เป็นข้อเสื่อมเนี่ยผมจะไม่ได้ตรวจมวลกระดูก เพราะเขาไม่ได้เป็นโรคกระดูกพรุนใช่ไหมครับเขาก็จะใช้วิธีการเอ็กซเรย์ตำแหน่งข้อบริเวณนั้นเลยเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าปวดเข่าก็เอ็กซเรย์ข้อเข่า
ใช่
อ่าปวดสะโพกก็เอ็กซเรย์ข้อสะโพกนะหรือถ้าเกิดบางคนเคยเห็นไหมผู้สูงอายุนิ้วผิดรูปนิ้วหงิกนิ้วงออันนั้นก็เป็นข้อเสื่อมเหมือนกันแต่เป็นข้อเสื่อมที่
ข้อนิ้ว
ข้อนิ้วมือใช่นะซึ่งพวกนี้เอ็กซเรย์ก็จะเห็นเลยคล้ายๆกันเลยนะอยากดูอย่างคนไข้คนนี้นะหมอจะเห็นว่าเขาเข่าเขาโก่งมากขึ้น
อืม
อืมเห็นไหมมีการผิดรูปของตัวกระดูกนะสองก็คือเราจะเห็นว่าผิวข้อซึ่งเป็นข้อต่อเนี่ยมันหายไปหมดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์ อืม
นะอันนี้คือเป็นลักษณะของคนไข้ ข้อเสื่อม
ข้อเสื่อมค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นหมอแยกได้แล้วนะสองภาวะนี้เนาะหมอจะได้มีความรู้ไปบอกคนไข้ต่อนะหรือว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่ก็จะได้เข้าใจว่าเฮ้ยสองโรคนี้มันไม่เหมือนกันนะอ่าแล้วก็กระบวนการในการวินิจฉัยก็ไม่เหมือนกัน อาการที่คนไข้มาก็ไม่เหมือนกันอีกเหมือนกันนะครับนะมีตรงไหนอยากจะถามอาจารย์ไหม
โอ้ยอาจารย์พูดได้เคลียร์มากเลยค่ะอย่างนี้เดี๋ยวหนูไปตอบคุณป้าได้ละ
ไม่มี เออแล้วเฟิร์สอะมีอะไรจะถามผมไหม
ไม่มีแล้วครับอาจารย์
เคลียร์ชัด
วันนี้รู้เรื่องเลยครับ
ครับก็สำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนนะครับก็สามารถ inbox มาถามได้นะครับอาจารย์มีเวลาอาจารย์ก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามที่จะคลายความสงสัยทุกอย่างลงไปได้นะครับเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าว่าเราจะมีกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนเกิดขึ้นนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอฝากฝากเฟซ เฟซบุ๊กศูนย์โรคกระดูกพรุนโรงพยาบาลศิริราชอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมี YouTube ด้วยใช่ไหมครับเฟิร์ส
ก็เป็น YouTube ชื่อเดียวกันครับ ศูนย์โรคกระดูกพรุนโรงพยาบาลศิริราชครับ
ครับทั้งนี้นะครับเราทำทั้งหมดมาก็เพื่อให้คนไทย
มีกระดูกที่แข็งแรงค่ะ
มีกระดูกที่แข็งแรงครับ